อ่ะ
ดีๆของกระแต
<laughs>
ชีวิตที่น่าอิจฉา
ไปแล้วไป
ไป
เอาอันไหนก่อน
เอาเรื่องเตียงได้ไหมล่าสุด
เขิน
<laughs> หา
ซีรีส์นิดนึง ไม่สู้หน้าเขาเลยเมื่อกี้
เรื่องบนเตียงเหรอคะ
เอ้า
อย่าเพิ่งอย่าใจร้อน
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่กล้าสู้หน้าเขาเลยเมื่อกี้ไม่กล้าสู้ตาเขาเลย
เขินเอาจริงชอบเป็นคนชอบผู้หญิงสวยไงคะจริงๆนะคือแต่เป็นคนที่ ไม่ได้เข้าหาใครง่ายๆแต่ว่าถ้าชอบใครก็จะเขิน
เออ
เออนิสัยเป็นแบบนั้นแล้วก็จริงๆโชคดีที่แบบเราคุยกับโยเกิร์ตมาก่อนหน้าอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วเราก็มีแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็ barter กันคุยกันตลอดค่ะ
แล้วเขาก็สวยแรงมากด้วย
อืมสวยมากอยากหยิกอะไรอย่างเงี้ย
มันเขินยังไงบ้างตอนยืนคู่เขาอ่ะ
เออ
กอดเขา
ไม่ <laughs> เขาสู้มากเลยอ่ะแต่เราก็อยากสู้กลับนะเราเชิงอยู่เราเชิงอยู่
เขากอดเขาจับอย่างเงี้ย เออ อ๋อก็คือดูเชิงเขาอยู่นี่หรอ
ใช่จริงฉากก็เขินแหละเอาจริงๆเขาเป็นคนสวยมากค่ะ
แล้วถึงเวลาเข้าฉากมันจะสู้ได้ไหมอ่ะเออ
จะเล่นกันได้ไหมอ่ะ
ก็ถึง
ดูแล้วเสียทรงอ่ะ
พี่ปอนบอกรู้เลยแบบคือถ้าเราเขินแสดงว่าเราชอบเขาอ่ะ
เออ
ใช่ไหมถ้าเราแบบไม่ได้ชอบใครเราจะไปเขินทำไม
เออ
แต่นี่คือแอบชอบเขา
นี่
<laughs> เขาเป็นผู้หญิงสตรองที่คล้ายๆกันค่ะเป็นผู้หญิงที่มีความสู้เหมือนแต่แล้วก็รู้สึกปลื้ม
เออ แล้วซีรีส์พี่ปอนอ่ะ
อืม
love scene ฉ่ำเลยนะแต่ สู้เปล่า
ซ้อมปากแป๊บหนึ่ง
ว้า
<laughs>
ทาลิปเหรอทาลิปแล้วจูบเลย
ใช่ต้องหาลิปที่จูบไม่หลุดแล้วล่ะ
เออ
อ่า
ลิปของใครนะ
ซึ่งเราก็มีอยู่นะ
Katie and Rest Cosmetics <laughs> อุ้ยขอบคุณมากที่โยนค่ะ
เออ
กลัวมันจะ spark ไหมคะในกองถ่ายอย่างเงี้ยคุณ
เออ
โอ้โห เอาจริงๆต้องรอดูค่ะแต่สิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยอ่ะเราไม่ได้มาเพื่อแข่งกันหรือสู้กันค่ะ เรารู้สึกว่าเรามาเพื่อ มาร่วมกันทำสิ่งดีๆแล้วก็ได้หาอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึก เคมีได้กันตั้งแต่ได้กัน
ได้
เคมีได้กัน
<laughs> เคมีได้กัน
เคมีลงตัว
ลงตัวเลย
เคมี
เออ
<laughs> เคมีรู้สึกลงตัวค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความไฟท์กับชีวิตมาค่อนข้างเยอะเรา30บวกกันทั้งคู่เชื่อว่าแบบ
เออ
เขาเรียกว่า
มีประสบการณ์ชีวิต
girl อะไรนะ
ก็ love
Girllove
เออ
<laughs> เข้าวงการใหม่ค่ะฝากด้วยนะคะ
เออ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรโอเค Girllove ระดับแบบสาวอายุ30 up เนี่ยมันจะแซ่บน่าดูบอกเลย <laughs> เราจะไม่มากุ๊กกิ๊กเด็กน้อย
คิดว่าชื่อด้อมของเราควรจะเป็นอะไรคะ
<laughs> ด้อมโอ้โหยังไม่ได้คิดเลยตายแล้ว ค่ะก็ดีใจน้องๆที่แบบว่าติดตามเขาก็มาแบบดีใจกับแต่บอกแม่ต้องตั้งด้อมแล้วนะนู่นเลยบอกโอ้โหด้อมอะไรอะยังไม่รู้เลยก่อนแต่ตื่นเต้นนะคะต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่
เออ
ได้รู้ว่าตัวเองจะได้มีโอกาสเล่นซีรีส์ที่เป็น Girl Love ด้วยแล้วก็โอ้โห Be On Cloud ทำแต่ตื่นเต้นตลอดเวลาจริงๆเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเยอะอยู่แล้วเป็นคนที่ทำงานได้ตลอดเวลาอยู่แล้วพอมาอยู่กับพี่ปอนคือฮะฮะฮะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าอะลุยสนุกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การันตีความนัวเลยครับ
การันตีความนัวค่ะ
คิดว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน คือแต่เป็นคนที่ เปิดรับทุกโอกาสอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอโอกาสมาถึงก็จะพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเชื่อว่า สนุกแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เราย้ายมาอยู่เรือนของเราคือ
บ้าน
ค่ะ
แบบว่าโอ้โห เป็นไงบ้างกับบ้านหลังนี้
โอ้เป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะก็พูดตลอดว่าเราค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆปลูกค่อยๆสร้างมา จริงๆเราหว่านผลมา ตั้งแต่เด็กน้อย 30 ปีปีนี้
เออ
37 แล้วก็เป็นรางวัลชีวิตค่ะ ก็ให้ตัวเองค่ะ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนมองถึงความตั้งใจแล้วก็ เอาทุกอย่างที่แต่โพสต์เป็น inspire เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยจากคนที่แบบติดลบมีวันนี้ได้เพราะว่าเราสู้จริง ๆ ค่ะ
เออแล้วเตียงมันอะไร
ตัวเลขตัวเลขอะตัวเลขมันแบบอลังการขึ้นเรื่อยๆเลยอะแต่ตอนนี้น่าจะหลักเท่าไหร่แล้ว
อย่างที่บอกค่อยๆเติมค่อยๆเติม
อืม
<laughs> น่าโอ้
ถึงร้อยหรือยัง
น่าจะเกินแล้ว
เกินเกินเกินใช่ค่ะ
เกินร้อยแล้ว
เกินไปกี่ร้อยแล้ว
อืม
ไม่กล้านับเลยค่อยๆทำงานแล้วก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบเราทำแล้วก็เอาไปใช้ในงานเราด้วย เราก็ทำบ้านเป็นเหมือนที่ถ่ายทำได้แล้วก็เป็นสตูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ถึง300 ล้านหรือยังเพราะดูจากตาเนื้อ
ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง
ตาเนื้อ
จากตาเนื้อ
ค่ะ
มันไปหนักตรงไหนแต่
แต่
<laughs> จริงๆก็ detail ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ทุกจุดในบ้านเราแบบเอาไว้ถ่ายงานได้จริง ๆ อย่างที่แต่บอกว่าทำไมต้องทำบ้านสวยทุกจุด เพราะว่า ยังไงฉันต้องได้คืน
<laughs> เหรอ
<laughs> ลงทุนไปแล้วแบบผมหัวนักธุรกิจแบบก็จะเป็นแบบว่าลงทุนปุ๊บต้องได้คืนต้องได้ใช้ทุกมุมสวยอ่ะโอเคถ่ายรีวิวตรงนี้ถ่ายตรงนั้นแล้วก็มันได้
เออเออ
โอ้ยแสดงว่าทำไม่หยุดเลยสิครับแต่
ใช้จริงๆทำไม่หยุดเลยค่ะ เดี๋ยว renovate ห้องแต่งตัวใหม่อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเห็นอะไรมาก็ เป็น inspire อย่างที่บอกเราก็เลยแบบว่าทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ช่างได้อยู่เยอะกว่าเจ้าของ
ตอนนี้เจ้าของบ้านตัวจริงก็คือเป็น
ใช่ไหม
เป็นช่าง
เป็นพี่ช่าง
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าเตียงอ่ะคลิปล่าสุด
ค่ะ
เตียงนอนของเราก็คือแบบโอ้โห
เป็นล้าน แค่เตียงอย่างเดียว
โอ้ เป็นคอนเทนต์ที่เราไปเห็นของต่างชาติมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีเหมือนกันเราขอเล่นบ้างแค่นั้นเองจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
เออเออ
แบบอยากทำ
แต่ละชิ้นเราสั่งทำพิเศษไหมพี่แต่
ถ้าอะไรที่แปลกๆประหลาดก็คือสั่ง
อ๋อ
<laughs> อย่างเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
มีความสุขไหมพอเวลาได้ใช้ได้ทำได้เห็นมันอยู่ในบ้านของเรา
มันเป็นของเราเออ
มีความสุขแน่นอนค่ะ แต่ว่ากว่าจะมีความสุขเนี่ย ก็ทุกข์มาเยอะค่ะ
ก็ถูกประกอบ
<laughs> เพราะถ้าคนติดตามแต่จะรู้ว่าแต่แบบสู้มากเลย สู้แบบ ต่อยมวยครั้งแรก 300 บาท ร้องเพลงค่าตัว 500 บาทเงี้ยเก็บมาเรื่อยๆเก็บประสบการณ์แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราหว่านมาหลายหลายปีจนกว่าเราจะมีวันนี้อยากให้ทุกคนแบบมองถึงความตั้งใจและความสู้ของกระแตมากกว่า
จาก
คือป้าคือ
300 บาทสู่บ้าน 300 ล้าน
300 ล้าน
โอ้โหสาธุ <laughs> ใช่ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราตั้งใจ
เออ
คือของในบ้านแต่มันแพงทุกอย่างเลยชิ้นไหนที่มันแบบน่าตกใจอะรู้ราคาแล้วแบบตกใจเลยอะ
อู้ <laughs> อู้ อะไรดีนะ
นับไม่ถูก
เราไม่ถูกเพราะแพงทุกอย่าง
ใช่ ทุกสวยทุกมุมสวยทุกมุมใช่ค่ะ
เออ
จริงๆเราไม่มี limit ใช่ไหมว่าเติมไปเรื่อยๆมันอาจจะจาก300 ล้านเป็น400เป็น500
น่าจะหยุดเติมแล้วค่ะมันเต็มบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> จริงๆเวลาแต่ลงคอนเทนต์บ้านก็เน้นเรื่องแบบว่าเป็น
เอาเหรอ
คอนเทนต์สนุกสนุกไวรัลเนาะเรามีมุมสวยๆเราก็อยากโชว์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครเอาไปทำเป็น inspire แบบว่าคนที่กำลังจะมี การแต่งบ้านหรือ renovate บ้านก็สามารถเอามุมบ้านเราไปเป็น ref ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยบางคนเขาเข้าใจบางคนก็คือเอ้ยเราโชว์หรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
อวดรวยหรือเปล่า
ก็จริงๆ ถ้ามองว่าอวดก็อวดอย่างที่บอก <laughs> มันคือการอวดแหละ แต่ว่าถ้ามองว่าอวดรวยก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็ถูกต้อง แต่ว่าจริงๆอ่ะลึกๆยิ่งกว่านั้น แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรวยไม่ใช่เลย แต่อยากให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเฮ้ยเด็กบ้านนอกตัวเล็ก ๆ ที่แบบว่าสู้ด้วยตัวเองมาแบบตลอด 30 ปีเพราะแต่ร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
อืม
อะไรเงี้ยเอาประสบการณ์ทุกอย่างมาสร้างตัวเอง แล้วมีวันนี้ได้ก็อยากให้ทุกคนมองถึง ความตั้งใจอย่างที่บอกอะค่ะเป็น
ไม่น้อยไม่น้อยเนาะ
หืม
เวลามีคนมีคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ไม่น้อยเนาะเวลาแบบมีคนแซะว่าอวดรวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โดนมาบ่อยจนชินค่ะ ชินในที่นี้คือเข้าใจกับธรรมชาติ เป็นธรรมดาที่จะมีทั้งคน ชอบแล้วก็ไม่ชอบ เป็นปกติถ้า
มีคนมาแล้ว
เขาได้รู้จักเราลึกๆจริง
ไว้กัน คุยกับน้อง
ๆ เขาจะไม่
ขอ
รู้สึก เขาเรียกอะไรอะเกลียดหรือว่าไม่ชอบเราเขาจะต้อง รู้สึกภูมิใจกับเราบ้างล่ะว่าแบบเราสู้มาขนาดนี้แบบ อยากให้เป็นกำลังใจให้กันมากกว่ามาว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เอาขอข่าวลืออีกเรื่องหนึ่งพอดีช่วงเนี้ยวงการบันเทิงก็จะมีเรื่องข่าวคราวยืมตรงยืมตังค์ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ชีวิตเรารักชูขนาดเนี้ยมีคนมายืมมีเจอบ้างไหมมายืมตังค์มีปัญหา
เจอไหมแบบนี้ ยืม
ดูหน้ากระต่าย
แล้ว
กระต่ายหัวเราะแรงเกิน
ดูหน้ากระต่าย
ไม่ก็เลยจะบอกว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งมีคนยืมมาเลยค่ะ
เอา
<laughs> มีทุกวันค่ะ <laughs> มีทุกวัน
อ้าวเหรอ
ทั้งคนที่ ไม่เคยรู้จักแล้วก็รู้จักแล้ว เป็นปกติค่ะทุกคนเดือดร้อนมาเขาเห็นว่าเราอาจจะพอพึ่งพาได้หรืออะไรหนู
แล้วรับ
เราจัดการยังไงคะ
ก็
เรา
โดนเยอะอยู่
รับมือยังไง
รับมือยังไง
<laughs> โอ้แรก ๆ ให้เยอะเลยค่ะ เปิดมูลนิธิได้เลย
เออ
แต่หลังๆมา ทำบุญดีกว่า <laughs> เพราะว่าไม่ได้คืน
อ่า
ส่วนใหญ่เขามาขอด้วยเหตุผลอะไรขอยืมด้วยเหตุผลอะไรคะ เดือดร้อน
ยืมเงินเนี่ยยืมเงินเดือดร้อนแบบ
บ้าน
บ้านจะโดนยึดรถจะโดนอะไร เราก็ขี้สงสารเพราะว่ารู้จักกันช่วยกันแล้วก็ขนาดมีสัญญาแล้วยังไม่ได้เงินเลยค่ะ
อืม
ตัวเลขสูงสุดที่เคยโดนเท่าไหร่
ยืมแล้วไม่คืนนะคะแต่
<laughs> พูดได้เหรอ
กระต่ายกระต่ายชูนิ้วหน่อย
โอ้ my god
พูดได้แต่เราไม่เอ่ยชื่อ
หลักล้านแล้วกันค่ะ
แล้วพอเจอ
ที่เขายืมแล้วเราไม่ได้คืนนะ
เออ
หลักล้านนี่มีสัญญาไหมคะ
มี
แต่ก็ยังไม่ได้
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรือยังไงไม่ทำ
เราเป็นคนไม่ทำมากกว่า แต่จะมองว่าคือส่วนมากคนที่แต่ให้จริง ๆ คือผู้มีพระคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่จะมองว่าเขาเคยช่วยเหลือเราไม่เป็นไร เมื่อเขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะคืนเองแหละ นี่โอ้โห
อืม
ใจดี ทั้งๆที่รู้ว่า
เจ็บ
ไม่ได้คืน
แล้วพอเราเจอสถานการณ์อย่างนี้บ่อยๆอะค่ะแล้วเราไม่ได้อยากให้อย่างเงี้ยเรามีวิธีการปฏิเสธยังไงคะพี่แต่
ที่พูดถึงนี้มาก่อนนะคะแต่ตอนนี้ไม่ให้สักคนเลยค่ะ <laughs> ไม่อยากผิดใจอ่ะ
ตัดจบด้วยกันคือไม่ให้เลยตอนนี้
ไม่ แบบเพื่อนกันแล้วมันเสียกันเพราะทุกคนก็รู้ว่าพอยืมปุ๊บมันจะกลายเป็นไม่อยากเจอหน้ากันแล้วก็เกรงใจกัน
ค่ะ เออ เออ
มีวิธีปฏิเสธยังไงไหมคะแบบเอ่ยปากออกไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ ตอนนี้เงินมันอยู่ในรูปแบบบริษัทเอาออกยากมากเลยมันต้องมีขั้นตอนนู่นนี่นั่นอาจจะไม่สะดวกค่ะ
อ่า
<laughs> เขารู้แกวเราแล้วเนี่ย
อินเสิร์ตหน่อยลูกอินเสิร์ตมองตรงนะ
<laughs>
กระแตคะกล้องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ